โบเมลดารับคุยกับพระเอกดัง หลังจากที่ตกเป็นคู่จิ้นมาสักพักใหญ่ในที่สุดนางเอกสาวคนดังอย่างโบเมลดา ก็ได้ออกมารับแบบเขินๆแล้วว่ากำลังคุยอยู่กับพระเอกหนุ่มหน้าตี๋อาเล็กธีรเดชจริง ซึ่งต้องบอกเลยค่ะว่าการให้สัมภาษณ์ครั้งนี้สาวโบเสียอาการหนักมากๆ เรียกได้ว่าเขินทุกครั้งที่ถูกยิงคำถามเกี่ยวกับอาเล็ก แต่สุดท้ายก็ยอมรับออกมาอยู่ดีว่าคุยกับหนุ่มอาเล็กมากขึ้น ซึ่งฝ่ายชายเองก็เป็นพี่ชายที่น่ารักและเป็นคนเสมอต้นเสมอปลาย เอาเป็นว่าจะเป็นยังไงกันบ้างเราไปฟังกันดีกว่าค่ะ เรื่องหัวใจเป็นยังไงบ้างคะโบก็ตอบมาว่าหัวใจทำงานปกติค่ะ ยังเต้นปกติ 120/80 อยู่ตรวจบ่อยๆ ช่วงนี้หน้าเราดู happy ขึ้น โบบอกว่าช่างแต่งหน้าทำให้ค่ะหน้าเลยดูหวานบอกแล้วพี่อย่าแต่งหวานมาก พอพูดถึงอเล็กแล้วทำไมดูเขิน โบบอกว่าอะไรหรออะไรนะไม่รู้ไม่รู้ ที่ไปออกรายการด้วยกันหลายคนไม่ได้มองอาหารมองแต่เราสองคน โบก็ได้บอกว่านั่นสินะคะ แต่หนูว่าวันนั้นน่ะก็สนุกมากด้วย เหมือนได้ทำอะไรหลาย ๆ อย่าง คนโฟกัสที่เราทั้งคู่ แต่จริง ๆ แล้วก็มีคนที่ไปตามรอยอาหารเยอะอยู่เหมือนกัน ตัวร้านอาหารเองพี่เขาก็บอกว่าแน่น คนเข้าแน่น ของหมดเร็วมากอะไรอย่างเงี้ย แต่จริง ๆ แล้วไปวันนั้นไปไม่ครบ รายการอาเล็กเป็นรายการเปิดตัว โบก็บอกเปิดต้องเปิดตัวอะไรไม่รู้พูดไปเรื่อย ความสัมพันธ์คือยังไงดูเขินนะคะ โบก็บอกว่าก็เป็นพี่ที่น่ารักค่ะ น่ารักก็แบบไม่รู้ หน้าแดงนะ โบก็บอกว่า blush on ไปถามคุณนุ่น หนูเป็นผู้หญิงนะ หนูไม่ตอบ ความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้างคะ พัฒนาขึ้น โบก็ได้ตอบว่าจริง ๆ ก็คุยกันมากขึ้นค่ะ คุยกันมากขึ้น ไม่ยิงใส่กันอะไรอย่างเงี้ย เรียกว่าศึกษาดูใจกันได้ไหม โบบอกไม่รู้ไม่รู้ ทำไมดูเขินตลอดอ่ะ โบก็ตอบอีกค่ะว่าไม่รู้ไม่รู้ พอดูคุยกับอาเล็กแล้วมันคลิกยังไงบ้าง โบก็ได้บอกว่าพี่เขาเป็นคนที่อย่างที่เห็นทุกคนแหละค่ะ เป็นคนเสมอต้นเสมอปลาย น่ารัก เป็นพี่ที่น่ารัก เขาดีกับเรา โบก็ได้บอกอีกว่าเขาดีกับทุกคนไม่ใช่แค่กับหนูหรอก สวีทบ่อยไหมคะ โบก็ได้บอกว่าสวีทอะไรแม่ ควงกันไปกินนู่นนี่เห็นหลายคนเห็น โบก็บอกว่า ถ้าไปกินข้าวมีอยู่แล้วค่ะ เพราะว่ามีคุยงานด้วย ไม่ได้ไปแบบสองคนไปกันเลยไปเป็น10ไปดูหนังก็มีนะ โบก็บอกใครใครเห็นวันหลังทักได้นะ ไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยไหมคะ โบก็ตอบว่าไม่รู้ไม่รู้ไปถามเขา เรื่องความรักตอนนี้ happy ดีไหม โบก็ได้บอกว่าโอ้โห ไปไม่เป็นแล้วเนี่ย ตอนนี้โสดไหมคะ โบก็บอกว่าโสดค่ะ โสดอยู่โสดแหละ เราว่าเราเขินไหมคะ โบก็บอกเขินดี เขินปกติดี มันก็ผ่านเวลามาสักพักแล้วก็เป็นเรื่องปกติที่เราต้องหาอะไรทำให้จิตใจเราเข้มแข็งขึ้น ไปเรื่อยๆ ไม่รีบร้อน โบก็บอกใช่ไม่รีบร้อนค่ะ อะไรที่ทำให้เรามีความสุขเราก็จะอยู่ตรงนั้น อาเล็กมีความสุขไหม โบก็บอกถามเขาดีกว่า หนูไปตอบแทนเขาไม่ได้ แม้เสียอาการหนักขนาดนี้เลี้ยงให้ฝ่ายชายเป็นคนตอบซะหมดเลย งานนี้คงต้องรอฝ่ายชายมาตอบบ้างแล้วล่ะคะว่าความสัมพันธ์พัฒนาไปถึงขั้นไหน และฝ่ายจีบนางเอกหรือเปล่า